Part ถัดไปนะคะสามข้อถัดไปเป็นข้อ สี่สิบเจ็ด ถึงข้อ สี่สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวมาฟังบทสนทนากันก่อนค่ะ
Questions forty-seven to forty-nine refer to the following conversation and advertisement.
Woodworth Furniture, how can I help you?
Hello, I'm calling to ask for more information about a wall-mounted bookshelf. Your website says that it's made of wood. I'm not sure if there's a model made of metal. You know, the wooden one that I'm using now began to break just after a few weeks.
I see. We have a model that meets your requirements. And if you buy it before twenty-fifth December, you'll get an extra three percent discount.
Number forty-seven. What can be inferred about the man's furniture?
ข้อ สี่สิบเจ็ด ค่ะ ถามว่า What can be inferred about the man's furniture? อะไรที่เราจะสามารถ infer นะคะ ก็คืออนุมาน มีอะไรที่จะสามารถอนุมานหรือว่าตีความได้จากสิ่งที่ผู้ชายเขาพูดเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ของเขานะคะ เกี่ยวกับข้อมูล เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ที่เขาพูดถึง ซึ่งมันจะมีkeyword ที่เราจะต้องจับให้ได้ก่อนตอนที่เราอ่านโจทย์ก่อนที่เราจะฟังนะคะ ข้อ A ค่ะ It's not durable not durable ค่ะ durable แปลว่าคงทนค่ะ เพราะฉะนั้นคือ it's not durable ก็คือมันไม่คงทนพอนะคะ ข้อ B ค่ะ it's too expensive keyword ที่ต้องจับก็คือ too expensive ค่ะ แพงเกินไปค่ะ ข้อ C ค่ะ It takes too long to assemble keyword ก็คือ takes นะคะ too long assemble ก็คือประกอบค่ะ ใช้เวลาในการที่จะประกอบเนี่ยนานเกินไป แล้วก็ข้อ D it does not produce enough light ไม่ได้ does not นะคะ produce light ก็ไม่ได้ให้แสงสว่างพอนะคะ ซึ่งที่ผู้ชายเขาโทรไปเนี่ย เขาโทรไปที่ Woodward Furniture นะคะ ผู้หญิงรับสายแล้วบอกว่า uh, Woodward Furniture, how can I help you? ผู้ชายจะบอกว่า Hello, I'm calling to ask for more information about the, a wall-mounted bookshelf ก็คือเกี่ยวกับชั้นหนังสือนะคะ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลที่เป็นคำตอบของข้อเอ่อสี่สิบเจ็ด นะคะ ในส่วนที่ว่า You know, the wooden one that I'm using now began to break just after a few weeks บอกว่า one ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าตัวที่เป็น bookshelf นะคะ เพราะว่าเขาพูดถึงเขาจะมาสอบถามเรื่องชั้นหนังสือเนาะ เพราะฉะนั้นชั้นหนังสือที่เป็นไม้เนี่ยที่ I'm using now ที่ฉันกำลังใช้อยู่เนี่ย began to break ก็แตกนะคะ หักเนี่ย เริ่มที่จะแตกหักเนี่ย just after a few weeks หลังจากใช้งานไปได้แค่ไม่กี่อาทิตย์เอง ก็เลยเดาว่านะคะ ผู้พูดเนี่ยเขาน่าจะคิดว่าถ้ามันเป็นชั้นไม้เนี่ย ชั้นหนังสือที่ทำจากไม้เนี่ย มันจะไม่ค่อยแข็งแรง ซึ่งมันเป็นชั้นที่เขาวางที่เขาใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องของข้อ สี่สิบเจ็ด ค่ะ ก็คือ it is not durable enough นะคะ คือมันไม่แข็งแรงที่เขาใช้อยู่ตอนนี้นะ พูดถึงเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือหมายถึงว่า bookshelf ที่เขาใช้อยู่นะคะ ก็เลยมาโทรถามแบบอื่นกับร้านนั่นเองค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ ข้อถัดมาค่ะ ข้อ สี่สิบแปด ค่ะ
Number forty-eight. What will be offered until twenty-fifth of December?
เขาถามว่านะคะ What will be offered until twenty-fifth December นะคะ ข้อเสนอใดนะคะ ที่มันจะมีการเสนอให้ก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ ก็ข้อ A ค่ะ a petrol voucher ค่ะ เป็นคูปองเติมน้ำมัน เป็น voucher สำหรับเติมน้ำมันนะคะ ข้อ B ค่ะ a free delivery เป็นการจัดส่งฟรีค่ะ ฟรีค่าจัดส่งนั่นเองนะคะ ข้อ C ค่ะ an extra item เป็นสินค้าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ข้อ D ค่ะ an additional discount เป็นส่วนลดเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะของส่วนนี้เนี่ยเขาผู้หญิงเนี่ยเขาตอบนะคะตอนที่ผู้ชายเขาถามไปแล้วว่า um, I see we have a model that meets your requirements บอกว่าเราเนี่ยก็มีรุ่นนะคะของสินค้าเนี่ยมีรุ่นของสินค้าที่ตรงนะคะกับ requirement คือความต้องการของลูกค้าอยู่นะคะ And if you buy it before twenty-fifth December แล้วก็ถ้าซื้อก่อนวันที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะ ยี่สิบห้า เอ่อ เดือนธันวาคมนี้นะคะ you will get an extra three percent discount keyword ก็คือคำตอบก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะได้ extra three percent discount นะคะ ก็คือจะได้ส่วนลดเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบนะคะของข้อ สี่สิบแปด ก็คือ an additional discount ค่ะ เป็นส่วนลดเพิ่มเติม ตัวลวงของข้อ C นะคะ an extra มีคำว่า extra ก็จริง เพราะว่าเมื่อกี้มันมีในในตัวที่ฟังมีคำว่า extra เนาะ แต่ว่าเขาเอาคำว่า item นะคะ ใส่มาเป็นตัวหลอกเนาะ keyword ก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ เป็น discount นะคะ ส่วน free delivery แล้วก็ petrol voucher ไม่ได้พูดถึงค่ะ ก็ตอบข้อ D ค่ะ ข้อ สี่สิบเก้า ค่ะ
Number forty-nine. Look at the graphic. Which item will the man most likely buy?
สี่สิบเก้า นะคะ ถามว่า look at the graphic which item will the man most likely buy สินค้าชิ้นไหนนะคะ สินค้าประเภทไหนที่ผู้ชายที่โทรมาเนี่ยเขาจะซื้อนะคะ ที่น่าจะซื้อนะคะ ก็มี wall shelves นะคะ เป็นชั้นวางแบบติดผนังนะคะ ข้อ B ค่ะ bookcases นะคะ เป็นตู้หนังสือ ข้อ C ค่ะ เป็น lamp ก็คือเป็นโคมไฟ แล้วก็ข้อ D drawer คือเป็นลิ้นชักค่ะ คำตอบนะคะก็คือเขาอะโทรมานะคะ แล้วก็บอกว่า I'm calling to ask for information about a wall mounted bookshelf ก็คือเขาอะโทรมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับชั้นวางหนังสือแบบ wall mounted นะคะ เป็นแบบติดผนัง ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเขาต้องการเป็นแบบไอเทม เป็นสินค้าที่มันเป็นรุ่นที่มันติดผนังอะนะคะ คำตอบของข้อ สี่สิบเก้า นะคะ ก็เลยเป็นข้อ A ก็คือเป็น wall shelves นะคะ เป็นชั้นวางของแบบติดผนังเพื่อที่จะเอาไปใส่หนังสือ ส่วน bookcases เนี่ยมันเอามาเป็นเหมือนตัวลวงนะคะ เพราะว่ามีคำว่า book นั่นเอง แต่ว่า bookcases เนี่ยมันเป็นตู้ที่ตั้งกับพื้นนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบติดผนังแบบที่เขาต้องการเนาะ ส่วนข้อ C กับข้อ D ค่ะ ไม่ได้กล่าวถึงในเนื้อเรื่อง ดังนั้นแล้ว สี่สิบเก้า ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ